สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้เรามาอยู่ในแอปพลิเคชันหาเงินออนไลน์เป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Tap Coin นะครับก็ Tap Coin เป็นแอปหารายได้ออนไลน์นะครับก็ใครที่จะเล่นแอปนี้นะครับก็ให้เราตรวจสอบด้วยว่าเป็นแอปที่มาจากค่ายของ Tap to Coin หรือเปล่านะครับถ้าหากว่ามาค่ายจาก Tap to Coin ก็แสดงว่าเป็นแอปเดียวกันที่ผมกำลังทำการรีวิวอยู่ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับซึ่งแอปนี้ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่ง ล้านครั้งนะครับแอปนี้เกี่ยวกับการทำภารกิจแล้วก็เล่นเกมนะครับอ่าก็เราก็สามารถเล่นเกมแล้วก็สะสมเหรียญนะครับจากการที่เราเล่นเกมแล้วก็ทำแบบสอบถามทำภารกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นการล็อกอินนะครับประจำวันนะครับแล้วก็การชวนเพื่อนนะครับภายในแอปพลิเคชันก็มีเหมือนกันนะในส่วนของโปรแกรมการเชิญเพื่อนนะครับคนที่จะเล่นแอปนี้นะครับต้องมีอายุอยู่ที่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับตอนนี้อยู่ในเวอร์ชันที่ หนึ่งจุดเจ็ดจุดศูนย์ นะครับแล้วก็แอปนี้นะครับตอนนี้อัปเดตล่าสุดวันที่ สิบ สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับที่ผ่านมาเองนะครับแล้วก็มียอดดาวน์โหลด หนึ่ง ล้านครั้งนะครับแล้วก็เวอร์ชัน Android ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะดาวน์โหลดนะต้องเป็น Android ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับวางจำหน่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมนะก็ถือว่าเป็นแอปหนึ่งที่มียอดดาวน์โหลดนะครับที่สูงมากเพราะว่าเพิ่งเปิดมาเมื่อประมาณเกือบจะเข้า สี่ เดือนนะครับก็คือ สาม เดือนกว่าเองนะครับตรงนี้เนาะก็นะครับถ้าหากว่าเรานะครับยังไม่มั่นใจเนาะเราก็มาดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือว่าแอปนี้ตอนนี้ติดอันดับ แปด นะในหมวดหมู่ฟรียอดนิยมในส่วนของข่าวในส่วนของการบันเทิงเนาะมีคะแนนรีวิวตรงนี้นะครับก็จากคุณเฉลิมชัยสุโขบอกว่าเนาะก็ดีครับมาเพิ่มดาวให้ครับถอนเงินได้จริงเงินเข้าไวมากครับแต่อยากให้ปรับปรุงภารกิจหน่อยครับบางเกมเล่นครบตามที่กำหนดเวลาแล้วคะแนนไม่ขึ้นครับรบกวนแก้ไขด้วยครับอ่าอันนี้คือจากคุณเฉลิมชัยเนาะจากคุณคุมคมนะก็บอกว่าตอนแรกได้จริงไม่โกหกลองแล้วดีมากไม่มีไม่ได้แล้วหาเหรียญง่ายเข้าจริงตอนหลังใช้ซ้ำไม่ได้เล่นยากหายากนะครับอันนี้คือจากคุณคมคมเนาะอ่าเราก็ถ้าหากว่าเราสนใจนะลองก่อนนะลองติดตั้งก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าเมื่อเราติดตั้งแล้วให้เราเปิดแอปเข้ามาเนาะมันจะมีให้เราทำการล็อกอินนะครับ มันจะมีให้เราทำการล็อกอินเนาะให้เรามาที่เมนูนะเมนูคำว่าฉันตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ให้เรากดตรงนี้นะครับเพื่อที่ว่าจะเข้าสู่ระบบหรือสมัครสมาชิกนะครับกดตรงนี้ไป กดไปปั๊บนะแล้วก็จะให้เราเลือกนะครับในการล็อกอินนะไม่ว่าจะเป็นล็อกอินเข้าบัญชีของ Facebook แล้วก็ล็อกอินเข้าบัญชีของ Gmail นะครับ อันนี้เราเลือกเลยว่าเรานะครับสะดวกผ่านช่องทางไหนนะครับอ่าอย่างเช่นของผมก็สะดวกในส่วนของ Facebook ผมก็จะเลือกเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับตรงนี้นะมันก็จะทำการเชื่อมนะครับบัญชีของเรากับ Facebook เลยนะครับ แล้วก็นับให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เราใส่รหัสนะครับ Z B เก้า Q L S R นะตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับ เมื่อเรากดยืนยันไปแล้ว เราจะได้รับไปอยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญทองนะครับ ตรงนี้เนาะผมจะกดยืนยันไปปั๊บเลยนะ แต่ของผมก็คือว่าเชื่อมต่อไม่ได้เพราะว่าผมใช้รหัสของตัวเองเนาะ ฉะนั้นก็ใครจะใส่ตรงนี้ห้ามใส่รหัสของตัวเองนะ ให้ใส่รหัสของคนอื่นนะครับ ที่เชิญเราเล่นแอปนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะ ต่อมานะครับเราก็รู้แล้วนะครับว่าแอปนี้เกี่ยวกับการทำภารกิจนะ แล้วก็การเล่นเกมนะครับ แล้วก็ทำแบบสอบถามล็อกอินนะครับ ดูวิดีโอนะ ก็คือว่าเมื่อเราทำภารกิจทั้งหมดจะได้รับเหรียญเข้ามานะ เหมือนตอนนี้ผมมีอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบห้า เหรียญด้วยกันนะ หรือแปลงเป็นเงินบาทก็จะเท่ากับประมาณ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาทด้วยกันนะครับ ซึ่งเหรียญตรงนี้หาจากไหนก็คือจากกิจกรรมเหล่านี้นะ ก็กดที่คำว่ากิจกรรมนะครับ กิจกรรมก็จะมีการเช็คอินนะครับ ตรงนี้คือเป็นการเช็คอินทุกวันนะ เราก็กดคำว่าเช็คอินไปนะครับ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ กดปั๊บเลยเราได้รับมาอยู่ที่ สามร้อย เหรียญทองด้วยกันเนาะ และถ้าหากว่าเราอยากได้อีกประมาณ ยี่สิบ เหรียญทองนะ เราเพียงแค่กดคำว่ารับ ยี่สิบ คอย แล้วก็รับชมวิดีโอให้จบตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเราดูวิดีโอจนจบไปให้เรากดกากบาทตรงนี้เลยนะครับ อ่าทีนี้นะครับเราก็จะได้รับเหรียญไป ยี่สิบ เหรียญนะ ซึ่งผมก็ลืมไปเมื่อกี้ว่า อ่าผมนะครับมีกระเป๋าเมื่อกี้นะ มีตรงนี้เท่าไหร่นะก็ จะสามารถเช็คได้แล้วเมื่อกี้ผมลืมดูนะ ก็ไม่แน่ใจว่าเหรียญที่เราเช็คอินไป แล้วก็ดูวิดีโอไปเมื่อกี้ หนึ่งวิดีโอด้วยกันได้รับหรือเปล่านะครับตรงนี้เนาะอ่าตอนนี้นะครับทางแอปเขาได้ทำการอัปเดตใหม่แล้วนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆสังเกตดีๆนะเมื่อก่อนคำว่าเช็คอินมันจะเป็นวงกลมเนาะตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่าเราลองกดดูนะครับ ตรงนี้เขาจะเขียนว่ากติกาการเช็คอินนะครับ เช็คอินทุกวันสามารถรับเหรียญนะครับ ทุกวันเลย ระยะเวลาของกิจกรรมเช็คอินเป็น เจ็ด วันนะครับ ก็คือต่อรอบนะ ยิ่งเช็คอินได้นานยิ่งได้รับเหรียญเยอะนะครับ สาม หากคุณไม่ได้เช็คอินติดต่อกันจะนับใหม่นะ เมื่อคุณเช็คอินครบ เจ็ด วันคุณสามารถเข้าสู่กิจกรรมเช็คอินรอบต่อไปได้นะครับ โอเคนะ อันนี้คือถ้าหากว่าถ้าเราเช็คอินทุกวันนะ ก็จะถึง เจ็ด วันก็มีของขวัญชิ้นใหญ่ตรงนี้นะครับ และถ้าหากว่าเราเช็คอินจนครบอ่าสมมติว่าเราเช็คอินไป สาม วัน และวันที่ สี่ เราลืมเช็คอินนะครับ แล้วก็วันที่ห้านะเขาจะนับหนึ่งใหม่ก็คือนับถอยหลังตรงนี้นะครับผมอ่าเท่าที่ผมสังเกตนะ ถ้าหากว่าถ้าเป็นผมนะ <laughs> ผมจะเช็คอินวันเว้นวันนะครับ อ่า เอหรือเปล่าเช็คอินวันเว้นวันก็ เช็คอินวันนี้ก็รับสามร้อยเช็คอินพรุ่งนี้ก็รับสองร้อยก็เป็นห้าร้อยเช็คอินวันที่สามก็เป็น แปดไอ้เจ็ดร้อยด้วยกันเนาะถ้าเราเช็คอินวันวันก็จะรับเพียงแค่สาม ร้อยบวกกับสามร้อยก็เป็นแค่หกร้อยเองนะครับก็โอเคนะให้เราเช็คอินทุกวันแหละดีแล้วทุกคนนะก็จะรับประมาณ อ่าเจ็ดร้อยด้วยกันเนาะถ้าหากว่าเช็คอินวันเว้นวันก็คือว่าเขาจะได้รับสามร้อย สามร้อย สามร้อยทุกวันสามร้อย สามร้อยวันเว้นวันเนาะก็จะกลายเป็นแค่หกร้อยเองนะครับก็ถือว่าขาดเนาะขาดทุนนั่นเองทุกคนนะโอเคเนาะก็เอ่อไม่ใช่ขาดทุนดีเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนดีเนาะอ่าโอเคนะครับก็ภารกิจรายวันต่อไปก็คือเป็นการเริ่มภารกิจหารายได้ครั้งแรกของคนก็คือสี่ครั้งด้วยกันนะแล้วกดคำว่าไปตรงนี้ไปปั๊บเลยนะก็คือเขาให้เราทำการทำภารกิจทั้งหมดเนี่ยก็คือสี่ครั้งด้วยกันอย่างเช่นไปดาวน์โหลดแอปนะครับอ่า Bloody World นะครับแล้วก็อ่าทำภารกิจของเขานะก็คือมันจะมีเงื่อนไขของเขาด้วยเนาะอย่างเช่นอันนี้ก็คือว่าจะได้รับอยู่ที่ สามหมื่นห้าร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญทองนะครับแต่ว่าจะได้รับก็ต่อเมื่อนะครับเราทำภารกิจของเขานะครับให้หมดเนาะซึ่งภารกิจของเขาก็คือว่าให้เราเล่นเกมห้านาทีรับไปสิบสี่เหรียญเล่นห้านาทีในวันถัดไปคือพรุ่งนี้รับไปยี่สิบสี่เหรียญด้วยกันเนาะตามนี้เลยเนาะให้ครบไปทั้งหมดอยู่ที่สามสิบวันด้วยกันนะครับถึงจะได้รับทั้งหมดอยู่ที่ สามหมื่นห้าร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญทองด้วยกันนะครับตรงนี้นะ เขาเขียนว่ากดแชร์อ่ะลองกดแชร์ไป อ่ากดแชร์ไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองแชร์ไปนะครับ ที่ อ่าไม่แชร์ไปอ่าเดี๋ยวผมลองแชร์ไปที่ ไลน์ก็แล้วกันนะครับ โปรดตรวจสอบความถูกต้องของลิงก์หรืออัปเดตนะครับแล้วก็กดตกลงไปนะครับ อ่าก็เหมือนว่ามันไม่เด้งเนาะไปที่ไลน์ไม่เป็นไรเนาะอันนี้คือภารกิจของเขาเนาะ แล้วก็ต่อมาคือนะอันนี้คือเราต้องไปทำสี่ครั้งละนะครับเราถึงจะได้รับอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญทองนะครับอันนี้เมื่อกี้ผมทำได้หนึ่งครั้งก็อ่าเดี๋ยวทำต่อนะเมื่อกี้ Bloody อันนี้ก็ Killer กดเข้าไปนะครับแล้วก็กดแชร์ไปแล้วกันเนาะ แล้วก็กดแชร์ไปที่ไลน์นะครับอ่าอันนี้ก็จะได้เป็นครั้งที่สองนะครับ อ่าไม่ได้ทุกคนได้แค่ครั้งเดียวเองเหรอ อ่ากดได้รับเหรียญอ่าลองกดได้รับเหรียญไปนะครับ แล้วก็กดย้อนกลับไปนะครับผม อ่าจะกลายเป็นสองนะแสดงว่าเราก็มากดอ่า Cooking Chill นะครับกดคำว่าได้รับนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปแค่นี้เองเหรอ อ่าได้สามทุกคนอ่าต่อไปทุกคนนะผมมีอยู่ที่ห้าเจ็ดห้าห้าห้าหกห้าถ้าผมได้ทำภารกิจสำเร็จจะได้รับเป็นหกหกห้านะครับอ่าลองดูทุกคนนะหกหกห้าต้องมาแล้ว ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าทุกคนนี่นะ กดคำว่าได้รับไปนะครับ อ่ากดได้รับไปแล้วก็กลายเป็นหกหกห้าทุกคนนี่ทุกคนนะก็ได้รับหกหกห้าจริงก็คือว่าทำภารกิจสำเร็จแล้วหนึ่งภารกิจด้วยกันนะครับมาทำภารกิจอันนี้ภารกิจหาเงินสำเร็จอ่ะอันนี้คือว่าเราก็ต้องก็คือว่าต้องไปดาวน์โหลดแหละอันนี้คือเราต้องดาวน์โหลดแล้วล่ะแล้วก็ทำมันให้สำเร็จนั่นก็คือมาที่ว่าฉันก็ได้เหมือนกันแล้วก็ไปทำภารกิจเหล่านี้ให้สำเร็จนั่นเองนะเราถึงจะได้รับไปนะครับในส่วนของ ภารกิจ อ่าหกร้อยเหรียญทองตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองกดไปแล้วก็จะลองกดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็จะรอตรงนี้ที่ว่ามันขึ้นว่า play นะครับอ่า play อ่า auto play นะครับ ตอนนี้ผมมี หกหกห้า นะครับเมื่อกี้เนาะอ่าลองรอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ลองอ่ากดกด close ไปนะครับ แล้วก็กด plan นะครับ plan เนาะแล้วก็อ่า plan ไปแล้วก็กดตรงนี้กดหนึ่งหรือเปล่าอ่ากดหนึ่งนะครับอ๋อเป็นการยิงแบบนี้เองอ๋อมันง่ายทุกคนนะไม่ต้องโหลดเนี่ยอันนี้ไม่ต้องโหลดนะ อันนี้แค่เราเล่นไปอ่าเราเล่นไปแบบนี้เองทุกคนนะมันไม่ยากนะ ผมขอรับกระสุนก็แล้วกันโอเคนะครับโอ้แบบนี้เอง ได้มาเก้าสิบสองเหรียญนะครับตรงนี้นะกด collect ไปนั่นได้รับหรือเปล่าอ่ากด collect ไปแล้วก็ได้สะสมมาตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะลองออกก็แล้วกันเนาะจะได้อะไรหรือเปล่าถ้าเราออกนะครับ จะได้อ๋อได้คะแนนเข้ามาด้วยเมื่อกี้ยี่สิบนะแล้วก็ได้รับคะแนนตรงนี้ด้วยก็กดคำว่ารับเลยทุกคนโอ้ง่ายมากเลยทีเดียวเนาะมันไม่ต้องไปดาวน์โหลดอีกทีนะในส่วนของเกมเมื่อกี้ก็คือเป็นเกมที่มีชื่อว่าอะไรเมื่อกี้เกมอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้เกม Galaxy Space Shooter นะครับเมื่อกี้เนาะอันนี้คือมินิเกมต่อนะอันนี้ก็คือมินิเกมจะได้รับอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญทองเนาะถ้าผมทำสำเร็จนะครับห้าครั้งจะได้รับเป็นสามแปดศูนย์นะครับกดไปแล้วก็กดเกมนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะเก็บเล่นห้าครั้งด้วยกันกด play ไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็อันนี้มันขึ้นว่า ad นะถ้าขึ้น ad ก็กากบาทเลยทุกคนนะสูตรของเราก็ง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องหลงกลของเขานะครับหลงกลก็คือว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับเว็บนะครับหลอกลวงเรานะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องไปกดนะเพราะว่ามันมีเว็บเกี่ยวกับการลงทุนด้วยในส่วนนั้นฉะนั้นก็เราใส่ฟรีนะไม่ต้องไปกด ad เลยนะแต่ว่าส่วนใหญ่มันขึ้นคำว่า ad หมดเลยทุกคนนะอันนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วเปล่าอ่าสามแล้วเนาะเราจะกดให้ถึงห้าครั้งด้วยกันนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเนาะบัญชีของฉันเงินสดในเกม Fantasy Forest ถอนเลยอะไรเอ่ยนะเรายังไม่ได้เล่นเลยจะต้องจะทำให้เราถอนเลยเหรออันนี้คือถ้าเราอ่านเราต้องรู้แล้วล่ะว่ามันโกงนะมันเขาหลอกเราเนาะไม่ต้องกดยอมรับนะกดคำว่ากากบาทปิดไปเลยทุกคนนะอย่าไปเชื่อนะครับอะไรง่ายๆในส่วนนี้นะครับอ่าเงินฟรีมีจริงนะถ้าหากว่าเราไม่ถูกโกงซะก่อนนะครับตรงนี้โอเคนะอันนี้ก็ไม่ต้องกดอะไรก็กากบาทเลยเราสังเกตแค่ว่าถ้ามันขึ้น ad นะถ้าขึ้น ad ad นะไม่ต้องกดกดกากบาทปิดไปเลยนะครับโอเคผมได้รับ voucher นะครับ voucher ไปอ่าอันนี้เขาเขียนว่าถอนแจ้งถอนเงินสำเร็จหกร้อยบาทโอ้แค่เล่นเกมห้าครั้งรับไปเลยหกร้อยบาทเลยเหรอไม่นะทุกคนนะอย่าเพิ่งเชื่อนะครับดูตรงนี้ด้วยเขาคิดว่า ad นะให้เรากดกากบาทปิดไปเลยนะครับกากบาทนี้เนาะว่ากากบาทตรงนี้ตรงนี้แหละ โอเคนะครับ แล้วก็ออกไปนะ เพราะผมน่าจะเล่นเกมมินิเกมครบแล้วเมื่อกี้เนาะอ่าได้รับคะแนนมาแล้วทุกคนนะ รับไปกดเลยปั๊บเลยนะครับ ได้รับคะแนนเข้ามาแล้วทุกคนนะครับ โอเค สุดท้ายภารกิจสุดท้ายก็คือ ภารกิจของการดูวิดีโอโฆษณานะครับ ดูไปสี่ครั้งจะได้รับอยู่ที่ สองร้อย เหรียญทอง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูวิดีโอโฆษณา สี่ ครั้งก่อนนะครับ อ่า อันนี้คือเป็นการเล่นแอป Tap Coin สดๆ ให้กับท่านผู้ชมดูว่ามันต้องการหาเงินยังไงนะครับ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับชมวิดีโอโฆษณาให้จบ สี่ ครั้งก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะดูไม่ได้นะครับ มันขึ้นว่าโหลดเนื้อหาล่วงหน้านั่นโหลดเนื้อหาวิดีโอล่วงหน้ายังไม่สำเร็จนะก็ไม่ต้องนะก็คือว่ามันน่าจะบั๊กอยู่นะครับ มาทำภารกิจอื่นๆต่อนะครับ อย่างเช่น ภารกิจวงล้อนำโชคทุกคนนะ กดคำว่าไปนะครับ แล้วก็จับรางวัลไปเลยนะครับ ตรงนี้นะ เราสามารถจับได้ สิบห้า ครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งก็จะมีโอกาสรับเหรียญทองไป อันนี้ก็ได้รับมาอยู่ที่ ยี่สิบ เหรียญทอง กดรับทันทีนะครับ อ่า มันก็จะไปสะสมที่บัญชีของเรานะ กดจับรางวัลต่อไปเลยนะครับ อันนี้คือเป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งนี้ได้รับเป็นแอดหรือเปล่า อ่า เป็นคะแนนสองเท่านะ กดรับทันทีเลยนะครับ แล้วก็กดจับรางวัลต่อไปนะครับ มาดูต่อไปนะครับ เราจะได้รับอะไรเอ่ยนะครับ อันนี้ได้รับเป็นในส่วนของของของอะไรเอ่ย อ่า มันบั๊กทุกคนนะ ถ้ามันบั๊กก็จับรางวัลต่อไปเลยนะครับ อ่า จับรางวัลต่อไปเลยทุกคนนะ ครั้งนี้เป็นในส่วนของเหรียญทองนะครับ อ่า รับทันทีคูณสามนะครับ อ่า ก็ดูวิดีโอไปหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะครับ มาจับรางวัลต่อไปเลยนะครับ ทีนี้รู้สึกว่าเราได้จับรางวัลไปห้าครั้งครบแล้วนะครับ อ่า ขึ้นแบบนี้ต่อไปนะครับ มันขึ้นเป็นโฆษณาแอดนะครับทุกคนนะ แบบนี้เลยนะ เราก็ไม่ต้องกดอะไรเลยนะ กดคำว่ากากบาทแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ได้เป็นหีบสมบัติแล้วหนึ่งครั้งก็กดไปเลยนะครับ ก็ได้รับแล้วเปล่า อ่า ได้รับไปยี่สิบคะแนนด้วยกันเมื่อกี้นะครับ อ่า ก็ไม่เป็นไรเนาะ เมื่อกี้มัน มันขึ้นมาผมกดเลย มันทำให้มันปิดไปนั่นเองนะครับ เรามาย้อนกลับไปนะ เราสามารถที่จะไปเล่นต่อได้เลยเนาะ เมื่อกี้ก็คะแนนเข้ามาแล้วนะครับ ไปทำภารกิจต่อไปคือการเชิญเพื่อนนะ กดเข้าไปเลยนะ การเชิญเพื่อนก็คือเราจะเชิญใครก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนจริงๆนะครับ จะเชิญได้ก็จะรับอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งคนก็ประมาณ เก้าสิบ บาทนะ สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ บาทนะครับ เราก็กดคำว่าเชิญทันทีนะครับ แล้วก็แชร์ไปยัง Facebook ของเรานะ หรือจะกดเอาลิงก์อย่างเดียวก็คือเอาลิงก์ copy ลิงก์ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ และอย่าลืมนะครับลอกรหัสเชิญของเราให้เพื่อนของเราใส่รหัสเชิญของเราด้วยนะครับ ตรงนี้เนาะ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่สองนะครับ ก็ติดอันดับที่สองไปนะครับ ตรงนี้เนาะ อ่า ก็ประมาณนี้ของการเชิญเพื่อนไปนะครับ ต่อมาคือภารกิจของการถอนเงิน หนึ่ง บาทเข้า True Money Wallet สำหรับคนที่เป็นผู้ใช้งานใหม่นะครับ ก็สามารถที่จะไปถอนเงินได้เลยนะครับ แอปนี้นะครับแจกเงินฟรีๆสำหรับคนที่เป็นคนใหม่นะครับ อ่า เราก็กดคำว่าตรงนี้ไปปั๊บ แล้วก็กดคำว่า True Money Wallet นะครับ แล้วก็กดคำว่าแลกได้เลยนะ ซึ่งผมก็ได้ทำการแลกไปแล้วนะครับ อ่า ผมแลกไปนานแล้วตอนที่ผมเล่นแรกๆนะครับ แต่ว่าทุกคนนะ ตอนนี้นะเมนูการถอนเงินมีการเปลี่ยนแปลงไปบางอย่างทุกคนนะ การถอนเงินนะครับ สามารถถอนได้สูงสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทแล้ว เมื่อก่อนนะครับ สามารถถอนได้สูงสุดแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูประวัติการถอนเงินนะ ผมได้ถอนไปล่าสุดนะเมื่อเมื่อวานนะวันที่ สิบหก นะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตอนนี้ระบบได้อัปเกรดไปแล้ว สามารถถอนได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทด้วยกันตรงนี้นะครับ อ่ะ ก็ไปถอนเงินกันเลยถ้าว่าคะแนนของเราถึงนะ สุดท้ายก็คือว่าอย่าลืมไปกดติดตาม Facebook Page ของ Tap Coin ด้วยนะครับ ตรงนี้เนาะเราก็ไปที่ Tap Coin แล้วก็ไปกดติดตาม Facebook ของเขาด้วยนะครับ ก็จะมีแจกอั่งเปาให้เราด้วยตรงนี้นะครับ ผมนะก็ประมาณนี้ในส่วนของ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คือเป็นการแนะนำแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Tap Coin นะครับ ใครสนใจก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ